ครับท่านกำลังติดตามรับชมคุยข่าวอ่างทองนะครับแหมก็มีข่าวดีๆมาให้ได้รับทราบกันแล้วก็ไม่ใช่ข่าวดีธรรมดานะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ
มีเรื่องราวของธรรมะด้วย
อ๋อ
ให้สมกับที่ไปบวชมาไง
ครับผมเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับแหมเดี๋ยวจะหาว่าเอา พอศึกออกมาแล้วก็มีธรรมะมาพอดีครับทางศูนย์พัฒนาคุณธรรมจังหวัดอ่างทองครับเขาจัดโครงการเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจคุณค่ามุ่งศึกษาและสร้างประโยชน์ให้ชุมชนครับก็เป็นเรื่องของธรรมะในเรื่องของจิตใจนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2555 ครับเวลา 10 นาฬิกาท่านปลัดจังหวัดอ่างทองครับท่านสำราญตันเรืองศรีก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจคุณค่ามุ่งศึกษาและสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนณศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดอ่างทองแห่งที่ 2 ก็คือที่วัดช้างนะครับอยู่อำเภอเมืองอ่างทองนี้เองนะครับ
วัดช้างครับ ครับตรงสายเอเชียฮะ
ครับทางสายเอเชีย กรรมการศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดอ่างทองนะครับก็คือคุณสมศักดิ์บากบั่นก็บอกว่ากิจกรรมในการเข้าค่ายพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการที่ได้บอกไปนะครับคือโครงการเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจคุณค่ามุ่งศึกษาและสร้าง ประโยชน์ให้กับชุมชนก็จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่ นักเรียนชุมชนและสังคมให้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆในสังคมด้วยจิตอาสานะครับ ซึ่งก็จำเป็นต้องคำนึงถึงโครงสร้างของปัญหาทั้งหมดที่เชื่อมโยงกันทั้งในระดับครอบครัวระดับชุมชนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือโดยยึดสถาบันหลักของชุมชน3สถาบัน
ครับ
มาประสานความร่วมมือกัน
ครับ
มีสถาบันอะไรบ้างก็คือสถาบันครอบครัวสถาบันศาสนาและก็ในเรื่องของส่วนราชการหรือว่าโรงเรียนนะครับที่จะต้องมาร่วมมือร่วมใจกัน
ครอบครัว ศาสนา ครับ
เพื่อให้การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆของนักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็มีศักยภาพที่เพียงพอที่จะดำเนินการได้อย่างยั่งยืนนะครับซึ่งการ
ครับ
ใช้หลัก ของทางพุทธธรรม
ครับผม
มาทำกิจกรรมตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องปอนครับ
อือฮึ ก็จะใช้หลักของพุทธธรรมนะครับมาใช้เป็นพื้นฐานในการพัฒนาระบบการศึกษาแล้วก็กระบวนการเรียนรู้ต่างๆซึ่งการอบรมในครั้งนี้นะครับจะมุ่งเน้นที่กลุ่มของเด็กและก็เยาวชนในบริเวณพื้นที่ตั้งของสำนักงานศูนย์พัฒนาคุณธรรมจังหวัดอ่างทองซึ่งจะประกอบด้วย4โรงเรียนด้วยกันครับพี่ติ๋วครับ
ครับมีโรงเรียนอะไรบ้าง
มีโรงเรียนวัดลิ้นทองอำเภอเมืองอ่างทองครับโรงเรียนวัดแปดแก้วโรงเรียนวัดหัวตะพานแล้วก็โรงเรียนวัดวันอุทิศอำเภอวิเศษชัยชาญครับโดยมีน้องๆนักเรียนนะครับเข้าร่วมโครงการทั้งหมด160คนแล้วก็มีคุณครูที่มาเป็นผู้ดูแลด้วยอีก10ท่านครับ
ก็จำนวนไม่น้อยนะครับถึง
ฮะถือว่าเยอะครับ
160 คนนะครับเด็กๆทั้ง4โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดลิ้นทองโรงเรียนวัดแปดแก้วโรงเรียนวัดหัวตะพานโรงเรียนวัดวันอุทิศนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็กิจกรรมต่างๆที่จัดก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมทางด้านธรรมะ
คุณธรรมจริยธรรม
โดยปลูกฝังจิตใจก่อน
ใช่ครับ
คนเราถ้าจิตใจดี มีคุณธรรมมีจริยธรรมมีระเบียบวินัยเนี่ยก็จะทำให้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ ครับ
ถึงร่างกายจะไม่แข็งแรงแต่จิตใจแข็งแรงไว้ก่อน
ถูกต้องเลย
รู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นอบายมุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งเสพติดต่างๆโดยเฉพาะยาเสพติดนะครับถ้าจิตใจเราอ่อนแอ
ครับ ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธเพื่อนปฏิเสธ ผู้ที่ชักนำเราได้
โอ้พี่ติ๋วพูดเหมือนที่ท่านปลัดจังหวัดพูดวันนั้นเลยจริงๆเลยพี่
จริงเหรอ
ท่านพูดประโยคอย่างเงี้ย <laughs> ท่านบอกว่า คือสังคมข้างนอกเนี่ยมันมีอะไรมากมายแต่สิ่งสำคัญที่จะยึดเหนี่ยวตัวนั้นคือจิตของเราเองท่านพูดอย่างนี้จริงๆนะพี่เหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้
ครับ ใช่ เหรอ
<laughs> ผมยังตกใจเลยพี่ไปงานพิธีเปิดกับผมมาด้วยเหรอ
เปล่าอยู่วัดตอนนั้นยังอยู่วัดอยู่
โอ้แสดงว่า
แต่จริงๆแล้วก็คือเรื่องของสภาพจิตใจนี่เป็นสิ่งสำคัญครับ
ใช่ครับพี่
จิตใจถ้าจิตใจเราแข็งแกร่งเราไม่ยอมรับในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเข้าสู่จิตใจเราเราก็จะเป็นคนดีครับ
ใช่ครับ